เดือดขั้นสุดกระติ๊บชวัลกร ลั่นข่าวปลอมซุบคบอู๋ธนากรทำเอาออกอาการเดือดขั้นสุดสำหรับนักแสดงสาวสวยกระติ๊บชวัลกร หลังเจอเฟคนิวกล่าวหาว่าเจ้าตัวมีความสัมพันธ์ซุ่มคบกับดารารุ่นใหญ่อย่างอู๋ธนากร โดยข่าวนั้นได้ระบุข้อความว่าซุ่มสานสัมพันธ์อู๋ธนากรกลับไม่ถูกยอมรับขุนทรัพย์กระติ๊บชวัลกรแท้จริง ซุ่มทำอาชีพนี้ก่อนเผยชีวิตรักที่ไม่ได้มีแค่สองคนแม้คบกว่า แปด ปี งานนี้สาวกระติ๊บก็ได้ออกมาฟาดกลับโพสต์ภาพข่าวดังกล่าวที่เขียนว่าข่าวปลอมอย่ากดเข้าไปนะสแปมพร้อมแคปชั่นว่าประสาทเลิกเล่นแบบนี้เหอะสงสารพี่อู๋พี่อู๋เป็นรุ่นพี่ในวงการที่ติ๊บเคารพและถ้าเจอข่าวแบบนี้อย่ากดเข้าไปนะคะส่วนใหญ่เป็นไวรัสสแปมค่ะท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์แนะให้ดาราสาวเข้าแจ้งความไปเลยค่ะ